สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel เด้อจ้าเนาะตอนนี้วันที่สิบห้าพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะแม่เพ่นก็จะได้นำแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาเนาะของพี่พหัสแล้วก็เซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเนาะค่ะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งสองเด้อค่ะเพื่อไปเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะอีเนี่ยมาแต่ใสล่ะลูกฮะบัดดีจ้าเร็วนี่ค่ะผู้ใดจะสั่งจองบูชาพญาเล็บคุดเนาะค่ะแล้วก็ ครีม bye bye แล้ว bye bye พูนเนี่ย bye bye พูน bye bye พูนเออ bye bye จุบด้วยลูกจุบด้วยจ้าขอบคุณจ้าด้วยขอบคุณจ้าด้วยจ้าสวยๆเร็ว อืม นี่ค่ะไปสนีนะคะมาเอาของทุกทุกมือเด้อค่ะ เอฟ ซี ส่งด่วนให้ทุกๆมือเนาะเพราะว่าบ่ว่าจะเป็นครีมแคลเซียมยาตาพญาเล็บคุดเนาะค่ะ พร้อมส่งให้ทุกวันเด้อจ้าเนาะผู้ใดจะสั่งจองบูชาเนาะค่ะพญาเล็บคุดก็สั่งจองมาได้หรือว่าจะสั่งจองครีมอุดหนุนครีมช่วยแม่เพชรและน้องคำแพงเนาะค่ะ ก็สั่งจองมาได้เนาะทั้งมีเก็บปลายทางแล้วก็มี อ่าโอนจองเนาะค่ะ แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี จะสะดวกเนาะค่ะ ค่ะครีมช่วงนี้หนึ่งชุด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะลดเนาะค่ะส่วน ยาตาหรือว่าแคลเซียมก็ห้าร้อยบาทเท่าเดิมเนาะกระปุกละห้าร้อยบาทเท่าเดิมเด้อค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้อากาศร้อนนะคะเอานะคะแดดแต่เช้าเลยค่ะ เอฟ ซี คำแพงไปไหนแล้วลูก เอาเห็นหยังอยู่นี่ จ๊ะเอ๋ ไหนรองเท้าสวยอยู่ไหน ไหนรองเท้าสวยอยู่ไหนเอามาให้ เอฟ ซี ดูหน่อย นี่ค่ะ หน้าบอกว่า มามาพี่มา อ่าเนาะอย่าไปมันแดดเด้อมันแดดฮ้อนเด้อเนาะคำแพงขี้ดื้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วเด้อค่ะมักแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะให้เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำแพง Channel ได้ทุกวันเด้อค่ะทุกเมื่อเนาะค่ะเพราะว่าช่องนี้จะมีแนวทางฮานอยของพี่พหัสแล้วก็เซียนเชียงใหม่แล้วก็ เซียน อ่าโคราชเนาะแล้วก็อาจารย์สวัยยาขวัญ ปูซีศูนย์เนาะค่ะมีแต่อาจารย์ดีๆเด็ดๆทั้งนั้นเนาะค่ะเข่าเกือบทุกมือเข่าทุกมือนะคะแนวทางฮานอยเนาะ โดยเฉพาะตัววิ่งตัวลูดเนาะยังบ่พลาดนะคะ เอฟ ซี แต่ว่ามื้อนี้แม่เพ่นจะมีแนวทาง ของผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเนาะเพิ่นอยากให้เลขตัววิ่งตัวลูดมากนะคะมีแค่สองตัวเนาะมาทุกมือเนาะบ่มีพลาดนะคะ เพิ่นให้มาแล้วเนาะเดี๋ยวแม่เพ่นจะเอาลงคู่กับแนวทางวิ่งลูดของอาจารย์สวัยให้ เอฟ ซี ทางช่องเด้อค่ะเนาะแต่ว่าคลิปนี้ให้ เอฟ ซี ทางช่องเอาแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยของพี่พหัสของเซียนเชียงใหม่ของเซียนโคราชเนาะเอาไปเป็นแนวทางกันก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพ่นจะเอาแนวทางของอาจารย์สวัยแล้วก็ของ ยาขวัญของ อ่า ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ มาลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องต่อเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งแนวทางเลยค่ะว่ามื้อนี้ ของสามเซียนนี่จะได้ตัวใดเนาะคำแพงทำไมดื้อจังเลยลูก จะปีนทำไมหน้าโต๊ะน่ะ มันจะตกนะ <laughs> เฮ็ดเป็นติเฮ็ดเป็นติ เอาเฮ็ดดูหมุนหุ่นละหู้ หุ่นละหู้หน่อย อ๋อ คำแพงขี้ดื้อ
ขี้มูกออก
ตามนี้เนาะเดี๋ยวแม่เพ่นจะพา เอฟ ซี เขาไปเบิ่งแนวทางอยู่ในบ้านนะคะ นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี แนวทางฮานอยของพี่พหัสเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เข่าสามหาหาสามเนาะค่ะ เข่าตัวกลับเนาะค่ะ ของน้อยปกติเด้อค่ะเนาะ จับคู่เขาแค่น้อยเดียวเนาะเมื่อวานนี้เนาะของพี่พหัส ส่วนของ คนโคราชนะคะหรือว่าของเซียนโคราชนะคะเว้าผิดเด้อค่ะ ขอโทษหลาย ๆ ค่ะ ที่เว้าบ่ม่วนบ่เพราะเนาะค่ะ ของเซียนโคราชเนาะค่ะ ของเซียนโคราชฮานอยเข้าแค่ตัวรูดเนาะค่ะเจ็ดเนาะออกเจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเพิ่นจับคู่มาให้แค่เจ็ดหนึ่งฮอดเจ็ดสี่เนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขอ่าจับคู่เมื่อวานนี้จะออกศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะกับเจ็ดเก้าเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ก็ถือว่าเขาเนาะตัววิ่งตัวรูดเพิ่นก็เขาดีเนาะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะค่ะเซียนเชียงใหม่ฮานอย เข้าวิ่งรูดทั้งสองตัวเนาะค่ะ จับคู่เขาแค่ สามห้าห้าสามตัวกลับคือกันเนาะค่ะของ เซียนเชียงใหม่เนาะ ส่วนสี่เข้าสี่สี่เนาะค่ะ แล้วก็ อ่า เข้าสอง เข้าตัววิ่งตัวรูดทั้งสองตัวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ได้ไปแล้วของเมื่อวานนี้เนาะผ่านไปแล้วเนาะมาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ มื้อนี้ค่ะ แนวทางฮานอยของพหัส channel เนาะค่ะ วิ่งรูดหนึ่งเม็ดเดียวนะคะหนึ่งเม็ดเดียวค่ะ เอฟ ซี ให้หนึ่งมาเม็ดเดียวเนาะค่ะ จับคู่ให้หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะค่ะ เน้นเบิ้ล เนาะเน้นเบิ้ลเนาะค่ะ หนักหนักเพิ่นว่า <laughs> เน้นเบิ้ลหนักหนักเพิ่นว่า อืม นี่ค่ะ ฮานอยของพหัส channel วันนี้เนาะวิ่งรูดตัวเดียวเลยค่ะหนึ่งเม็ดเดียวเนาะค่ะจับคู่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าเนาะเน้นที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าให้เน้นเบิ้ลหนักๆเพิ่นว่าเนาะค่ะวันที่สิบห้าเนาะค่ะ พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะได้ของพี่พหัส channel ไปแล้วค่ะ มาเบิ่งต่อของเซียนโคราชเลยค่ะนี่ค่ะ <coughs> เซียนโคราชให้มาวิ่งลูดศูนย์กับสองเนาะค่ะ วิ่งลูดศูนย์กับสองจับคู่มีศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดสองสองสองห้าสองหกสองเจ็ดนะคะ เน้นที่ศูนย์ห้าศูนย์หกสองห้าสองหกนะคะ เน้นที่สองเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สองเนาะ นี่ค่ะ ตามนี้เด้อค่ะ แนวทางฮานอยของคนของเซียนโคราชเนาะค่ะเว้าสิเว้าผิดอีกแล้วเนาะขอโทษหลายๆ ได้ไปแล้วเนาะของเซียนโคราชนะคะ เอฟ ซี กลับมาเบิ่งต่อค่ะ ของเซียนเชียงใหม่นะคะเซียนเชียงใหม่ค่ะ วิ่งลูดหนึ่งกับสองเด่นที่หนึ่งรองสองเด้อค่ะนี่ เด่นที่หนึ่งรองสองเนาะค่ะจ้าจับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะสองสองสองสามสองหกสองเก้าเนาะเน้นที่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเก้าแล้วก็สองสามนะคะ เอฟ ซี ของเซียนเชียงใหม่เนาะค่ะแนวทางฮานอยเด้อค่ะ วิ่งลูดหนึ่งกับสองเนาะค่ะนี่ค่ะ เน้นที่หนึ่งเนาะรองสองเนาะตัววิ่งตัวลูดเนาะตามนี้เด้อจ้า เอฟ ซี นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า แนวทางฮานอยของนี่ค่ะ ของพหัส channel แล้วก็เซียนเชียงใหม่ แล้วก็เซียนโคราชเนาะค่ะนี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้าสามเซียนเด็ดๆเนาะค่ะ ได้แนวทางฮานอยไปแล้วเนาะค่ะ ก็มาต่อที่แนวทางลาวพัฒนากันเลยจ้าเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิงลาวพัฒนากันเลยค่ะ ได้ฮานอยไปแล้วค่ะลาวพัฒนาวันนี้ของพหัส channel เนาะค่ะ วิ่งลูดเก้ากับสามเด้อจ้าเก้ากับสามเด่นที่เก้ารองสามเนาะค่ะ จับคู่เก้าสามเก้าเจ็ดเจ็ดสามเนาะค่ะ เม็ดเดียวกับไข่มาเจ็ดเก้าสามเด้อค่ะ หลังจากบ่เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะลาวพัฒนาเนาะกับงวดนี้ขอให้เข้าเด้อเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ พี่พหัสบอกว่าลาวช่วงนี้เล่นยากเนาะค่ะ ได้ไปแล้วเนาะของพี่พหัสกลับมาต่อที่ของเซียนโคราชกันเลยค่ะเซียนโคราชไหมาค่ะสามหนึ่งวิ่งลูดสามกับหนึ่งเนาะค่ะเด่นที่สามรองหนึ่งเนาะจับคู่ให้สามหนึ่งสามห้าสามเก้าค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเก้าเนาะเด่นที่สามห้าแล้วก็สามเก้าเด้อค่ะนี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะแนวทางลาวพัฒนาของเซียนโคราชเนาะค่ะกลับมาต่อของเซียนเชียงใหม่กันเลยค่ะลาวพัฒนาวันนี้วิ่งลูดเก้ากับหนึ่งเนาะเด่นที่เก้ารองหนึ่งเด้อค่ะ จับคู่มีเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าเนาะค่ะ เด่นที่เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเนาะค่ะ ตามนี้นะคะ เดี๋ยวแคปหน้าจอเลยค่ะ ของสามเซียนเลยค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า ลาวพัฒนาของพหัส channel เซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางลาวพัฒนาฮานอยเนาะ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเอาไปเป็นแนวทางพิจารณากันเอาเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดนะคะ ตามนี้เนาะค่ะ ได้ตัวดีตัวดีตัวเด็ดไปแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกๆคนนะคะเฮงๆรวยๆไปด้วยกันกับช่องน้องคำแพง channel ทุกๆวันนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะแม่เพ่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ขอขอบคุณเซียนทุกๆเซียนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจแม่เพ็ญทุกๆวันด้วยค่ะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีจ้า